ข้อควรระวังของผู้รับเหมาครับในกรณีที่มีการเซ็นสัญญาว่าจ้างก่อสร้างบ้านกันแล้ว ต่อมาทางเจ้าของบ้านมีการเพิ่มเติมงานปรับเปลี่ยนเช่น จากห้องเดิมเป็นห้องประชุม ต้องการเปลี่ยนเป็นห้อง home theater หรือต้องการมีฟังก์ชันมากขึ้นกว่าเดิม หรือออกแบบให้ดีกว่าเดิม กรณีแบบนี้ถือว่าเป็นงานเพิ่ม เพราะฉะนั้นกรณีเป็นงานเพิ่มผู้รับเหมาควรจะต้องมีใบเสนอราคา เพื่อให้เจ้าของบ้านเซ็นว่าจ้างว่ามีการตกลงทำงานเพิ่มในกรณีดังนี้หรืออะไรบ้าง เพื่อในอนาคตเกิดถึงเวลาเรียกเก็บจะได้สามารถเรียกเก็บเงินได้ครับ ซึ่งโดยปกติเวลามีงานเพิ่มครับก็อาจจะทำเป็น paper ในเรื่องของงานเพิ่ม หรือเป็นการส่งอีเมล หรือมีการออกแบบส่งไปในแชทเพื่อให้เจ้าของบ้านพูฟว่ามีงานเพิ่มจริง หรือมีรายการงานที่เพิ่มกว่าปกติ ถึงเวลาหากไม่จ่ายเงินสามารถเรียกค่าเสียหายในส่วนนี้ได้ครับ ในระหว่างทางที่เพิ่มเติมงานนะครับ โดยปกติสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ หากทำเป็นเอกสารการว่าจ้างงานเพิ่มอันนี้ดีที่สุด หากไม่มีหรือว่าบางทีด้วยงานเร่งไม่สามารถทำได้ทันที ก็ใช้วิธีการคุยทางไลน์กันก็สามารถใช้ได้ หรือทางอีเมลก็สามารถใช้ได้ครับ ดังนั้นหากมีการเพิ่มเติมงานหรือลดงานนะครับ ควรจะมีหลักฐานด้วยกันทั้งสองฝ่ายจะเป็นประโยชน์สูงสุดครับ